มาครับ Hello everyone can fly ค่ำคืนนี้นะครับ พี่ไม้มา test นะครับ เจ้า สาม นิ้ว iFlight กันนะครับ พร้อมไหม พร้อมกันแล้วก็อ้าม ไปกันโลด บินรอบตัวเองก่อน โอ้โห <laughs> เกือบจะไม่มีเสียงเลยนะ นี่ลำสามนิ้วนะครับ มันก็ข้อดีมันคือเป็นแบบนี้แหละครับ คือดูนะ จะไม่มีใครสนใจพี่ไม้เลยดูนะ มันเงียบมากดูสิ ไม่มีใครสนใจเลย เออ เป็นใบที่พี่ไม้ตัดเองนะครับ ตัดใหม่นะครับ ออกแบบเพื่อให้มันลดเสียงให้มากที่สุดนะครับ เราจะสามารถบินได้ทุกที่เนาะ ไม่รบกวนใครนะฮะ แล้วก็กล้องตอนนี้ที่พี่ไม้ใช้นะครับ ก็คือเป็น AIRUNIT นะครับ กล้องเป็น CADDX นะครับ ซึ่งสบายๆแล้วครับสำหรับการใช้ในการโพสต์สื่อโซเชียล Facebook ทั่วไปนะ โอเค สบายมาก ลงรูนี้ไปแล้วกัน มา เดี๋ยวเรามา test นะครับ มาดูอาการลำกันนะครับว่า เอ่อ เป็นยังไงกันบ้างนะ โย่ โอ้โห สบายมากนะครับ ฮึบ อ่ะ test เต็มระบบนะ เหมือนที่พี่ไม้บอกนะว่าวันนี้เดี๋ยวจะ test ทั้ง flow นะครับ แล้วก็ทั้งฟรีสไตล์นะ ในส่วนของฟรีสไตล์นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห บินแบบสบายมากนะครับ อัตราการเร่งก็ไม่มีปัญหานะ อ่า อาจจะมี prop wash เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเราเบรกหรือว่าเราเปลี่ยนท่าทางกระทันหันนะครับ ใบมันเล็กนะฮะ สามนิ้วนะครับ ต้องใช้นิ้วมือเรานะครับ ช่วยนะครับ บินให้นิ่งแหละครับ ค่ำคืนนี้พี่ไม้ใช้แบตเตอรี่เนี่ยคือหนักไปหน่อยนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไม้จะทำในคลิปต่อไปเป็น แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะ มันจะลงตัวมากอร่อยอร่อยเลยแหละ อาการลำบินดีเลยครับ ดูนะฮะ การ control นะครับ เลี้ยวซ้ายขวาตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าใครที่บินสาย flow ลำใหญ่มานะครับ แล้วมาบินลำนี้นะ คือไม่เลวร้ายเลยนะ บินได้สบายเลยแหละครับ แต่ถ้าใครที่บินแบบว่าสายจุยส์นะครับ หรือว่าเน้นท่าหนักๆเนี่ยโอเคละ แรงแรงมันจะต่างกันละครับ เห็นชัดเนาะ กล้องตอนนี้นะครับ พี่ไม้ใช้นะครับ ก็คือเป็น เอ่อ AIRUNIT เลยนะครับ ไม่ได้แบกกล้องอะไรขึ้นไปเลยนะ ก็เลยต้องเลือกนะครับ กล้องที่คุณภาพโอเคหน่อย ตัวนี้พี่ไม้ใช้เป็น CADDX นะครับ ภาพที่เห็นตอนนี้เป็นภาพจากแว่นเลยนะครับผม โอ้ เงียบมากเลยครับ เกือบไม่ได้ยินเสียงใบเลยนะครับ นี่ขนาดพี่ไม้บินเข้ามาแบบใกล้ๆตัวเองแล้วนะ ไป อ่ะ แล้วเราไปดูนะครับว่าการเข้าที่แคบเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตนะครับ มาบินสำรวจนิดนึงนะครับ นำความสวยงามไปเผยแพร่นะครับ นี่ไง ดูสิ เห็นไหม นี่ลมนะ ลมแรงนะ ดูต้นไม้ด้านนอกนะ ลมแรงนะครับ เออ แต่ลำนี่ถือว่าโอเคแหละครับ ไม่มีปัญหาเห็นไหม ไฟล์ภาพนี่คือพี่ไม้ว่าก็ใช้ได้นะ มันอาจจะนำไปตัดต่อกับกล้องอื่นอะไรไม่ ไม่ถึงขั้นกับทำ production นะครับ แต่สำหรับการบินการฝึกการซ้อมแบบนี้ดูสิ เห็นไหมครับ ลง Facebook YouTube นี่คือสบายแล้วครับ ไม่มีปัญหาเลย เออ อีกหนึ่งทางเลือกตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ พี่ไม้ว่าลำเล็กๆนะครับ บินได้ทุกที่นะครับ ปลอดภัยนะฮะ เอาละโอเคครับผม สามนาทีครึ่งโดยประมาณ เพียงพอแล้ว มาเดี๋ยวให้ฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า พี่ไม้จะเงียบนะ เฮ้อ ดังแค่นี้แหละ โอเคครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ โย่